ทุกคน เดี๋ยว นี่ ได้ตัวใหญ่เลยโอเค โอ้ยปลาค่ะปลา สองตัวค่ะทุกคน
ปลาหมอ
ปลาหมอกับ ปลา ตะเพียนน้อย สวัสดีค่ะทุกคน พบกับพี่นกและช่องบ้านนอกคอกนาแอดคำบกนะคะ วันนี้ฝนตก ทั้งวันเลยค่ะ ดูเมฆฝนนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่นกจะพาไปดูน้ำที่ห้วยคำบกนะคะ ว่าจะเยอะแค่ไหน ไปดูกันเลย นี่ค่ะทุกคน อันนี้เป็นฝายห้วยคำบกนะคะ ปริมาณน้ำเยอะมาก หลังจากที่เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลย ลมก็แรงด้วยค่ะทุกคน แล้วพอน้ำเยอะนะคะ มันก็จะล้น ทางที่ไปนานะคะ จนตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะข้ามได้หรือเปล่า พี่นกคิดว่าข้ามได้อยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะลำบากนิดนึง ดูปริมาณน้ำที่ไหลล้นออกมานะคะ เดี๋ยวพี่นกจะพาไปดูใกล้ๆ นี่ค่ะทุกคนล้นออกมาเยอะมาก จากปกตินะคะ ที่ตรงบริเวณนี้จะแห้งเลยนะคะทุกคน น้ำก็จะไหลลงไปนะคะแล้วก็ จะลงไปทางทุ่งนา อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะที่เรียกว่าบ้านกลางแล้วก็บ้านห้วยลำโมงค่ะ ชาวบ้านแถวนี้ก็จะมายกสะดุ้งกันนะคะนี่มีอยู่3คนค่ะ พอน้ำเยอะ ชาวบ้านก็จะออกมาหาปลากันนะคะ อันนี้ก็เป็นวิถี ชีวิตชนบทนะคะ เดี๋ยวพี่นกจะพาไปดูใกล้ๆค่ะว่า แต่ละคนได้ปลากัน เยอะไหม แต่พี่นกจะให้ดูน้ำก่อนนะคะว่าไหลแรงแค่ไหนแล้วก็เยอะแค่ไหน เดี๋ยวพี่นกพาข้ามฝั่งไปด้านนู้นค่ะทุกคน นี่พี่นกพาข้ามฝั่งมาพี่นกลุยมานะ น้ำแรงมากเลยทุกคน ต้องเดินระมัดระวังนะถ้าใครจะมา นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศยกสะดุ้ง ที่นี่ลมแรงมากเลยค่ะทุกคน ทางด้านนู้นก็มีพี่อีกคนนึงยกนะคะ นี่ค่ะรู้สึกว่าจะได้ปลาหรือเปล่า ทางด้านนี้ก็จะมีนะคะ เป็นพี่ผู้ชาย เดี๋ยวพี่นกลองดูนะคะว่าได้ปลาหรือเปล่าทุกคนแป๊บหนึ่ง ยกสะดุ้งนี่ก็ไม่ได้ปลาทุกรอบนะคะบางรอบก็ได้บางรอบก็ไม่ได้ เหมือนรู้สึกว่าทางด้านนู้นพี่อีกคนนึงจะได้ปลาแล้วนะคะเดี๋ยวพี่นกจะ เข้าไปดูใกล้ๆ เนี่ยพี่เขากำลังเก็บปลาอยู่เลยค่ะ
ไม่ได้เลยเขาแข็งแรง
เดี๋ยวเรามาดูอีกคนนึงนะคะว่าตรงนี้จะได้หรือเปล่า นี่ค่ะทุกคนได้แล้วหนึ่งตัวนะคะ การตกสะดุ้งของชาวบ้านแถวนี้นะคะก็เป็นการ ทำมาหากินการใช้ชีวิตอีกประเภทโอ้ยพี่ผู้ชายทางนู้นได้เยอะเลยได้ตัวใหญ่ค่ะ นู่นนู่นนู่นทุกคนเห็นไหมกระโดดกระโดด
โอ้ย มันง่ายเลยจ้า
ทั้งได้ความสนุกแล้วก็ได้ความลุ้นไปด้วยค่ะว่ายกแต่ละครั้งนี่จะได้ปลาหรือเปล่า
ได้แล้ว
ปริมาณน้ำค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เดี๋ยวเรารอดูค่ะ ว่ายกแต่ละทีจะได้ปลากันหรือเปล่า
โอ้
นี่ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะทุกคน
ว้ายไปแล้ว
หลุดมือ
หลุดมือค่ะ
แต่ก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะคะทุกคน
มันลงมันมาตั้งเตอ มันลอดเตอร์ว่ะ
โอ้ยปลาค่ะปลา สองตัวค่ะทุกคน
ปลาหมอ
ปลาหมอกับ ปลา ตะเพียนน้อย เดี๋ยวพี่นกให้ดูนะ นี่ ครึ่งวันค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นี่ทุกคน เดี๋ยว นี่ ได้ตัวใหญ่เลยโอเค น้องคนนี้ นี่ พี่ผู้ชายคนนี้ได้ตัวใหญ่ ที่พี่นกถ่ายให้ดูเมื่อกี้นี้นะคะ ทุกคนดู เต็มกระยัง โอ้โห ทุกคนคะ ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าให้พี่นกเดินไปตามทางนี้อะค่ะ ด้านบนนะคะ น้ำเยอะมากจนล้นเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่นกจะลองเดินไปดูนะคะ ไม่รู้ว่าไกลหรือเปล่า ชาวบ้านบอกว่าเดินไปได้ค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เมื่อวัน ศุกร์นะคะ ศุกร์เสาร์วันนี้วันอาทิตย์แล้วฝนตกไม่หยุดเลยค่ะท่านทุกคน นี่น้ำล้นออกมาตามทางเลยค่ะ อันนี้ท่วมถนนที่พี่นกกำลังเดินไปนะคะ อันนี้นาข้าวของชาวบ้านค่ะ ก็ปล่อยน้ำออกกันค่ะ กลัวท่วมข้าว นี่ค่ะ น้ำเยอะมาก ดูชาวบ้านปล่อยน้ำออกจากนาทุกคน ไม่งั้นมันจะท่วมข้าวนะคะ เพราะน้ำไหลมาจากภูเขาทางด้านนู้น เดี๋ยวพี่นกจะพาเดินต่อนะคะ นาตรงนี้ก็ปล่อยน้ำออกค่ะ ทุกคน ดูน้ำไหล อันนี้ก็น้ำไหลออกมาจากนานะคะ น้ำเยอะจริงๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่นกจะพาไปดูที่ฝายห้วยคำบกต่อนะคะ ที่เขายกสะดุ้งกัน ทางด้านนี้พี่นกเก็บภาพบรรยากาศให้ดูก่อน กลับมาที่ฝายห้วยคำบกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้พี่นกมายืนดู ชาวบ้านเขายกสะดุ้ง เดี๋ยวพี่นกจะพาทุกคนไปดูอีกฝายหนึ่งนะคะ ชื่อว่าฝายห้วยทราย ได้ข่าวว่าน้ำก็เยอะมากเหมือนกัน เดี๋ยวพี่นกพาทุกคนไปดูนะคะ ทุกคนพี่นกถึงแล้วฝายห้วยทราย พี่นกให้ดูปริมาณน้ำนะคะ หลังจากที่ฝนตก ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์เมื่อศุกร์เสาร์แล้วก็วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ที่พี่นกเคยบอกทุกคนไปแล้ว น้ำก็จะล้นออกมาทางด้านฝั่งนี้นะทุกคนดู ปริมาณน้ำเยอะกว่าเมื่อวานมาก เดี๋ยวพี่นกจะพาทุกคนลงไปดูข้างล่างนะคะ ใกล้ๆเนี่ยทุกคนพี่นกพาลงมาดูข้างล่างใกล้ๆเป็นไงคะน้ำเยอะมากพี่นกเห็นมีคนยกสะดุ้งด้วยนะคะ ทางด้านนู้นค่ะทุกคน ไกลๆเลยค่ะ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ปริมาณน้ำไหมคะเยอะมาก ฝนตกติดต่อกันหลายวันค่ะทุกคนพี่นกขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งช่องบ้านนอกคอกนาแอดคำบกด้วยนะคะ
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งช่องบ้านนอกคอกนาแอดคำบกด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ